ลอดหลายเดือนที่ไทยเกิดความวุ่นวายจากการเมืองบนท้องถนน อีกประเทศที่เกิดเหตุการณ์แทบจะเหมือนกับไทยทุกประการในเวลาเดียวกันนะคะ ก็คือยูเครนค่ะ แต่ที่ยูเครนสถานการณ์รุนแรงจนกลายเป็นมิคสัญญีไปแล้ว เราจะพาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างจากยูเครนนะคะว่า อะไรทำให้ม็อบกลายเป็นมิคสัญญี และไทยจะหลีกเลี่ยงจากเหตุการณ์เช่นนี้ได้อย่างไร ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ตลอด 3 เดือนที่ผ่านมามีอยู่ 2 ประเทศที่เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งประจำของสำนักข่าวทั่วโลก อันเนื่องมาจากความวุ่นวายทางการเมืองและการประท้วงบนท้องถนน ซึ่งหลายครั้งนำไปสู่การบาดเจ็บล้มตาย หนึ่งนั้นแน่นอนว่าคือประเทศไทย และอีกหนึ่งก็คือยูเครน ที่การประท้วงแทบจะเหมือนเมืองไทยไม่มีผิดเพี้ยน เหตุการณ์การประท้วงในยูเครนเริ่มต้นพร้อมๆกับไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายน เมื่อนายวิกเตอร์ ยานุโควิช ประธานาธิบดียูเครน ไม่ยอมลงนามสนธิสัญญาการค้ากับสหภาพยุโรป ซึ่งจะส่งผลดีกับเศรษฐกิจของประเทศอย่างมหาศาล เนื่องจากเกรงใจรัสเซีย เจ้าหนี้รายใหญ่ของประเทศ ที่ขู่จะตัดความช่วยเหลือยูเครนหากรัฐบาลหันไปฝักใฝ่ยุโรป บวกกับการที่นายยานุโควิชไม่ต้องการทำตามข้อเรียกร้องของ EU ที่ให้ปล่อยตัวนางยูเลีย ทิโมเชนโก อดีตนายกรัฐมนตรีผู้ถูกจำคุกด้วยข้อหาทางการเมือง ประชาชนจำนวนมากไม่พอใจการตัดสินใจของผู้นำและออกมารวมตัวประท้วง โดยเริ่มแรกข้อเรียกร้องมีเพียงการกดดันให้รัฐบาลลงนามสนธิสัญญาการค้ากับ EU แต่เมื่อเวลาผ่านไปข้อเรียกร้องก็ขยายไปเป็นการกดดันให้นายยานุโควิชลงจากอำนาจ และการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ต่างจากการประท้วงในไทย ที่เริ่มต้นจากการคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรม และบานปลายกลายเป็นการขับไล่รัฐบาล เรียกร้องการปฏิรูปประเทศ โดยการประท้วงในสองประเทศนี้ยังมีพรรคฝ่ายค้านเป็นแกนนำหลักในการปลุกระดมมวลชนเหมือนกันอีกด้วย แต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งตำรวจไทยและตำรวจยูเครนขอคืนพื้นที่จากผู้ชุมนุมในเวลาแทบจะพร้อมกัน และเกิดการปะทะนองเลือดขึ้นเหมือนกัน ได้เกิดจุดแตกต่างระหว่างเหตุการณ์ในสองประเทศขึ้น นั่นก็คือขณะที่สถานการณ์ในไทยนั้นมีผู้เสียชีวิต 5 ราย ในยูเครนกลับมีผู้เสียชีวิตถึง 28 ราย และบาดเจ็บอีกหลายร้อยคน นอกจากนี้เหตุการณ์ยังบานปลายรุนแรง มีการเผาแบรีเออร์ เกิดจลาจลปั่นป่วนไปทั่วกรุงเคียฟ เมืองหลวงของยูเครน มีการใช้อาวุธอย่างเปิดเผยถึงขั้นจับตำรวจเป็นตัวประกัน และรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติยุโรป 3 ชาติ ที่เข้าไปเป็นตัวกลางเจรจาไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างสองขั้วการเมือง ก็ไม่สามารถเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายหยุดปะทะกันชั่วคราวได้ ตอนนี้สถานการณ์ในยูเครนเรียกได้ว่ามิคสัญญีและสุกงอมจนเหลือทางออกเพียงไม่กี่ทางเท่านั้นที่ให้รัฐบาลเดิน นั่นก็คือการเดินหน้าปราบปรามผู้ชุมนุมด้วยความรุนแรงและเผชิญการคว่ำบาตรจาก EU หรือการยอมลงจากอำนาจปล่อยให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองและทำให้ยูเครนเผชิญอนาคตที่ไม่รู้ชะตากรรม สาเหตุที่สถานการณ์คู่ขนานระหว่างไทยกับยูเครนเจอทางแยกที่ทำให้ยูเครนดิ่งลงเหวก่อนไทยนั้นมีหลายปัจจัยสำคัญสนับสนุน ประการแรกมหาอำนาจทั้งฝั่งยุโรปและรัสเซีย
But in the light of the deteriorating situation, we
ต่างเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ในยูเครนจนทุกอย่างพัวพันยุ่งเหยิง ในฐานะที่ยูเครนเป็นประเทศฉนวนกั้นระหว่างยุโรปกับรัสเซียจึงมีความสำคัญทั้งทางเศรษฐกิจและการเมืองต่อทั้งสองมหาอำนาจจนไม่มีใครสามารถพ่ายแพ้สูญเสียยูเครนให้กับอีกฝ่ายได้
С украинскими партнерами.
แต่ปัจจัยอีกประการที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือรัฐบาลของนายยานุโควิชเรียกได้ว่ายอมหักไม่ยอมงอถึงจะมีการพยายามเจรจากับผู้ชุมนุมมาโดยตลอดแต่ก็ยังมีการบังคับใช้กฎหมายปราบปรามผู้ชุมนุมอย่างเด็ดขาดอนุญาตให้ตำรวจหน่วยพิเศษใช้อาวุธกับประชาชนที่มาชุมนุมซึ่งทำให้สถานการณ์อยู่ในสภาพที่ทั้งสองฝ่ายไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันอยู่ตลอด เมื่อแต่ละฝ่ายต่างโทษกันและกันในการสูญเสียจากกระสุนปริศนาแต่ละครั้งเหตุการณ์จึงดิ่งลงเหวแบบไม่สามารถควบคุมได้ อีกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็คือการเลือกข้างของกองทัพ เมื่อผู้บัญชาการเหล่าทัพคนสำคัญในกองทัพยูเครนประกาศลาออกจากตำแหน่งอย่างกระทันหันเพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลดึงกองทัพเข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองด้วยการใช้หน่วยรบของกองทัพจัดการกับผู้ชุมนุม ซึ่งการแสดงท่าทีครั้งนี้ทำให้ฝ่ายผู้ประท้วงฮึกเหิมและยิ่งพยายามก่อความปั่นป่วนเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาลหนักขึ้น นี่คือบทเรียนสำคัญที่ทำให้ไทยตระหนักว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลรวมถึงตำรวจเลิกล้มความพยายามในการประนีประนอมกับผู้ชุมนุมและเมื่อไหร่ก็ตามที่กองทัพออกมาเลือกข้างอย่างชัดเจนม็อบที่ปั่นป่วนกรุงเทพอยู่ทุกวันนี้อาจยกระดับขึ้นมาเป็นมิคสัญญีได้โดยไม่มีทางแก้ไข